ซึ่งล่าสุดเลยค่ะมีการประกาศนะคะท่านไหนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและรับวัคซีนเข็มแรกแล้ว ไม่สะดวกที่จะกลับไปรับวัคซีนเข็ม 2 ที่ต่างจังหวัดเนื่องจากว่าในเรื่องของการเดินทางด้วยรวมถึงช่วงนี้มีผลกระทบจากอุทกภัยรวมถึงน้ำท่วมหรือว่าน้ำระบายอะไรก็ตาม เดินทางกันยากลำบากมาก ทางด้านของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะ เปิดให้สำหรับคนต่างจังหวัด walk in เข้าไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นั่นเองค่ะ ทางด้านของ Facebook CVC กลางบางซื่อนะคะมีการโพสต์ว่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างจังหวัดที่เดินทางกลับมาทำงานในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและต้องการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 2 โดยไม่ต้องเดินทางกลับไปฉีดที่บ้านเดิมหรือที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ ทางด้านของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะพร้อมให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้กับท่านชนิดวัคซีนคือแอสตราเซเนกาและสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับจุดที่จะ walk in เข้าไปนะคะนั่นคือประตูที่ 2 3 4 คุณสามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะทุกวัน ในเวลาทำการคือ 13 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะในเวลาบ่ายโมงตรงจนถึง 5 โมงเย็นนั่นเองค่ะ แต่ครั้งนี้คุณฟังดีๆนะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะสามารถ walk in ไปได้ เงื่อนไขตรงนี้ ให้บริการสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จากต่างจังหวัดเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณฉีดวัคซีนเข็มแรก เป็นคนกรุงเทพมหานคร หรือเขตปริมณฑลและคุณจะ walk in เข้าไปฉีดเข็มที่ 2 อันนี้ไม่ได้นะคะ เขาขอสงวนสิทธิ์ค่ะสำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และได้รับวัคซีนเข็มแรกจากต่างจังหวัดเท่านั้น ถึงจะสามารถ walk in เข้าไปได้เพื่อฉีดเข็มที่ 2 นะคะ ประเภทวัคซีนคือแอสตราเซเนกานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ฉีดวัคซีนอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร หรือปริมณฑลยังไงเดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากทางกรุงเทพมหานครค่ะว่า คุณจะไปฉีดได้ที่ไหนหรือจริง ๆ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฉีดสถานที่ไหนอยู่แล้ว เขามักจะนัดเข็ม 2 ให้ไปฉีดในสถานที่เดิมอยู่แล้วนะคะ